รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้กับ GarminForerunner620 นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมที่เสื่อมอายุการใช้งาน ก็เครื่องนี้ ถูกผลิตมา เกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ 81% นะครับ ต่อสายชาร์จนะครับนี่ฮะ นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย อันนี้ปุ่มล็อกนะครับ ก็ต้องกดค้างไว้นะครับ unlock นี่นะฮะ touch screen unlock นะครับนี่นะฮะ touch screen unlock แล้วกดเข้าเมนูนะครับ อันนี้นี่นะฮะ ก็ เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ทำงานได้ตามปกตินะครับ เลื่อนลง นี่นะฮะ เลื่อนขึ้น touch screen ได้ตามปกตินะครับ ปุ่มย้อนกลับ นี่นะฮะ ก็นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย อันนี้ปุ่มแลบก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่Garminแท้ 100% นะครับ แบตเตอรี่สดใหม่ทุกก้อนนะครับ ปุ่ม stop นะครับ ทำงานได้ตามปกติ ก็ ตรงนี้ก็ ยกเลิกนะครับ ตกลงนะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ แล้วก็อย่าชาร์จไฟเกิน 5 โวลต์นะครับ เพราะว่าไม่ได้รองรับระบบ fast charge นะครับนาฬิกาทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ เราก็หวังดี แนะนำนะครับ เตือนนะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ